กล้าลงทุน เด่นชัยสายสุพรรณครับ ร้องของไหน
ตอนหน้าเพลงละ ตกลงหน้าอยู่ไหนวะ
เพลง
หน้าไปอยู่ไหนวะเนี่ย
ข่าวลือยอดรักไงเอาของของเชิญชมเหรอ
อ่า
หลายเพลงอยู่นะ
หลายเพลงอยู่นะครับครับผม
น้องเมีย น้องเมีย
แล้วก็ตอนนี้ก็ จองข่าวลือยอดรักเดี๋ยวไปแปลงเนื้ออีกนะครับ ก็ดีใจนะครับวันนี้ที่มาในงานวันนี้ แล้วก็ ผมก็อยากจะเสนอ ท่านนายกถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับผมหาเงินให้สมาคมได้ตลอดทุกเดือน เพราะผมจะไปเล่นดนตรีที่วัดไหนเนี่ย คนเยอะผมจะไป เช่าที่วัดนั้นจัดสวนสนุกและ นักร้องไปร้อง แต่ตอนนี้ไม่กล้าแล้วเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะมีคนเยอะเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่านะครับแต่ ล่าสุดก็คือ เบียร์สุปรีดา ขอรักสาวแก่ตอนนี้สามล้านวิวแล้วครับ สามล้านวิวแล้ว นี่แล้วก็เปียกนารายทองนะครับ เปียกนารายทองตอนนี้ได้เพลงใหม่ไปแล้ว อ่าครับผม อ่าก็ก็คืออยากอยากจะ ในสมาคมเนี้ยอย่างครูดอยอินทนนท์นี่อ่อนกว่าผมผมปีนี้แปดสิบแล้วครับ อายุนะครับแต่ว่ายังมีมันสมองที่จะสามารถเขียนเพลงให้ สัญญาพราย สุพรรณสันติชัย ดำรงวงศ์ทองและท่านนายกแล้วก็เด่นชัยสายสุพรรณแล้วก็เวียสุปรีดานะครับร้อง โดยที่ว่า
แต่งเพลงให้ผู้หญิง
เขียนมาเขียนมา ค่าเพลงไม่ต้องคิด เพื่อหาเงินเข้าสมาคม ค่าเพลงไม่คิดนะครับเขียนมาเพื่อที่จะให้นักร้องแต่ละคนเนี่ยที่อยู่ในสมาคมเนี่ยร้องแล้วก็ผมอยากจะให้นายก เปิดเป็นแบบของเบียร์เนี่ย เบียร์เปิดเป็นอะไรนะ เออ ยูทูบ เนี้ยเปิดเป็นของสมาคมเลย อ่าเพลงคนไหนที่ว่า ดังขึ้นมา หรือว่ามีวิวขึ้นมาเยอะๆเนี่ยเงินจะได้เข้ามาในสมาคม นะครับ เออดีมากเลยอันนี้ดีมากเลยนะครับ ครับผม
อาจารย์เขียนให้ฟรี
เขียนให้ฟรีๆ
ผมผมบันทึกไว้แล้วนะ
อ่าเพลงหรือจะเอาเพลงเก่าที่ดังๆมาแล้วมาร้องก็ได้
ตกตกลงผมบันทึกไว้แล้วนะว่าอาจารย์
ครับ
จะเอาเพลงเก่าหรือเพลงใหม่ก็ได้ใครอยากร้องเพลงของอาจารย์ไพฑูรย์ขันทองเนี่ย
ครับ
แจ้งมาที่สมาคมนักร้องลูกทุ่งได้เลยแล้วก็เดี๋ยว
ครับ
ใครจะเสียค่าดนตรีล่ะ
อ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้
เอาตีตัวเด็กกันเนาะ
อันนี้
อันนี้เป็นอาจารย์บอกเรื่องเรื่องของพวกเธอ
ไม่ ถ้าดนตรีมี
ครับ
แหลมทองบัวไทย
ครับ
อันนี้ทำแบบเด็กๆแบบครึ่งราคา
อ่า ครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์มาก
ครับห้องอัดก็มี
ครับ
ที่บ้านอาจารย์สอนเทพสอนทองเลยและมือมิกมือมีพร้อมเลย นะครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์
ครับ ขอบคุณขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
อาจารย์ดอยด้วยเพลงอาจารย์ดอยอาจารย์ดาวด้วย
ขอบคุณมากครับ
นะครับ
ครับโอ้
เออถ้าเพลงอาจารย์ดาวเนี่ยเดี๋ยวปรึกษาท่านดำรงนี้ขอขอขอเสียงท่านดำรงนิดหนึ่งว่าอันนี้มีความคิดเห็นว่ายังไงครับอาจารย์ครับ ครับเดี๋ยวลองดูนะครับครับอาจารย์อาจารย์ดำครับ นะ
ผมผมต้องขอกราบ
ไม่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 ใช่เสียงนี้ครับไม่ใช่เสียงนี้
เสียงไหนอีกอ่ะ เสียงจันทร์
เอาละครับขอบคุณมากๆนะครับโดยท่านอาจารย์ไพฑูรย์ขันทองที่มีเจตนาดีกับสมาคมของ
ครับ